สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากฮะก็ จะมาสอนวิธีการดูสเปคคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ มีวิธี basic วิธีแรกเลย คลิกขวาที่ My Computer นะฮะกด Property
วันนี้ลูกช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะคะพวกเราสู้เต็มที่ค่ะ
เนี่ยฮะ อันนี้ของผม CPU ก็จะเป็น AMD A6 นะฮะ
ส่วนช่วงบ่ายนะคะ
5400K 3.6 GHz นะครับ RAM 2 GB 64 บิตนะครับผม
ชาติ
ฮะ computer name ก็ Fixer P นะฮะ อันนี้คือวิธีเช็คสเปคแบบแรกนะครับผม แบบที่ 2 นี่ก็คือเราต้องโหลดโปรแกรม CPU-Z มานะครับ
ผู้รอผู้พัดราของคุณแจ็คสงครามธรรมาวุฒิ
แล้วก็ จะมีทั้ง 32 บิตและ 64 บิตนะฮะ
ก็เป็นคู่แข่งกับทีมสาวไทยที่จะแข่ง
อัน เครื่องผมเป็น 64 บิต ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป
จะเหมือนกับคุณแจ็ค
รอแป๊บนึงครับ นี่ฮะ ก็มันก็จะบอกว่า processor CPU อะไร core วิ่งที่อะไร cache มีกี่ cache mainboard อะไร แล้วก็ใช้แรมอะไรครับ DDR กี่กิก กราฟิก อะไร ของผมเป็น Radeon HD 7540D นะครับ 760 MHz 512 MB โอเคครับผม วิธีก็มีอีกมากมายนะครับผม แต่ผมสาธิตให้ดูแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย